ขอข้าวถุงได้ไหมคะ
โอ้ยเด็กคนนั้นกินทั้งสองขวดแน่
อืม อร่อยสุดๆแล้ว
ระวัง
เผ็ดเนาะ เขาสั่ง
ข้าวเลย
นั่งน้ำลายสอเดี๋ยวรอข้าวก่อน
เลย
แม่มรับที่แม่ม ปิงปองรู้จักกับเจ้าของร้านใช่ไหมเดินไปขอข้าวมาก่อนเลยสูงเจ้าของร้านก็ไม่ว่างเราต้องช่วยบริการหน่อยงานเยอะ
แล้วก็แบบยกข้าวมาก่อนโคนหนึ่ง
จ้ะจ้ะจ้ะ
ลำบาก
เอาข้าวมาก่อนมากินกับน้ำพริกแล้วก็ อาหารที่เหลือ cancel หมด <laughs> อิ่มแล้ว
มันไม่เย็นมันไม่เย็น จะได้ลงน้ำ
ดีนะวันเลยนี่มาก
ไม่ เอานะ
อืมเนาะ